สวัสดีครับ ผมก้องตลาดที่ดิน .com นะครับ วันนี้ตลาดที่ดินจะพาไปดูที่ดินแปลงสวยๆเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ เริ่มต้นเข้ามาที่เว็บของเรานะครับ TaladTeedin .com เราก็คลิกที่แผนที่ครับ ค้นหาคำว่านิคมคำสร้อย ไปที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับ โรงพยาบาลนิคมคำสร้อยซูมเมาส์ออกมานิดนึงครับ เราจะไปดูกันที่แปลงนี้กันครับ ตั้งราคาไว้อยู่ที่ตารางวาละ 1,000 บาท อยู่ไม่ห่างจากตลาดเทศบาลนิคมคำสร้อยเท่าไหร่ กดเข้าไปดูครับ ก็จะพบกับรายละเอียดเบื้องต้น ขนาดที่ดิน 23 ไร่ 2 งาน 15 ตารางวา ราคาขาย 1,000 บาทต่อตารางวา เป็นราคารวม 9,400,000 บาทเศษครับ กดเข้าไปดูจะเจอรูปภาพที่เจ้าของได้ลงประกาศขายไว้กับเรานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เป็นที่ดินที่มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ ทำนาทำไร่ข้าวโพดอยู่ เลื่อนลงมาที่สุดท้ายจะมีแผนที่ของแปลงนี้อยู่นะครับ เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าใกล้ๆมีที่ดินประกาศขายไหมนะครับ กดตรงนี้นะครับ แสดงเพิ่มเติม ก็จะพบว่าใกล้ๆกันก็จะมีที่ดินประกาศขายอยู่เช่นกันนะครับ เราเข้าไปดูที่หน้าที่ดินได้นะครับ โดยที่ใช้แบบนี้นะครับ ถนนหน้าที่ดินก็จะเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ ขนาด 2 เลน มีป้ายประกาศขายไว้อยู่นะครับ ก็คือตารางวาละ 1,000 บาท ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ จากโรงพยาบาลนิคมคำสร้อย เดินทางไปถึงที่ดินแปลงนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ 11 นาที ระยะทางประมาณ 6.8 กิโลครับผม แปลงนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อผู้ขายคุณวันนิสาที่เบอร์ 0956635024 ครับ